สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งแปลงหญ้าท่อนพันธุ์หญ้าซิก หญ้าในครับ ตัดไปได้ 3-4 มื้อกำลังแตกเต็มเลยครับ อันนี้ตัดมื้อวานครับ ตัดมื้อวาน ยังบ่ได้ออก บ่ได้ออกหน่อครับ เขียวๆ งามๆ เลย ร่มเต็มเลยพี่น้อง บรรยากาศตอนยามมื้อแลง 5 โมงครึ่ง ใครสนใจท่อนพันธุ์ก็ติดต่อมาได้เด้อครับ 0883332008 ครับ นี่ ท่อนพันธุ์งามๆ เลย คันสั่งเป็นกระสอบก็กระสอบละ 350 บาทครับ เก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีทั่วประเทศครับ ตัดไปแล้วออกหน่อเต็ม ท่อนพันธุ์หญ้าใน ฝากติดตามครับผม